ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันมี How to ทำอย่างไร ให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ช่วงนี้หลายๆคนก็คืออยู่บ้านออกไปทำงานไม่ได้ออกไปเรียนไม่ได้ ดังนั้นคนในบ้านเองก็จะต้องเจอกันอยู่ตลอดเวลา ตื่นเช้ามาก็เจอกันก่อนนอน ก่อนจะหลับตาลงกลางคืนก็คือเจอกัน ตื่นเช้ามาอีกวันก็ยังเจอกันอีก ดังนั้น How to ทำอย่างไรให้บ้านร่มเย็นเป็นสุขของครูซันเนี่ย ครูซันไม่ได้พูดถึงต้นไม้หรือสิ่งที่มันมาประดับบ้านเราหรอกนะคะ แต่ครูซันกำลังพูดถึงอามานอิบาดะห์ค่ะ สิ่งนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้ครอบครัวของเราตัวของเราสามีแล้วก็ลูกๆของเรา ภรรยาของเราอยู่ในบ้านกันอย่างมีความสุข อยู่ในบ้านกันแบบแฮปปี้ เชื่อไหมคะ ว่าถ้าทำสิ่งเหล่านี้ที่ครูซันกำลังจะบอกต่อไปเนี่ย ถ้าทุกคนทำแบบนี้อินชาอัลลอฮ์ค่ะ บ้านคุณจะมีแต่ความสุข บ้านคุณจะมีแต่รอยยิ้ม บ้านคุณจะมีแต่เสียงหัวเราะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลย ข้อที่หนึ่งเลยค่ะจำเป็นจะต้องละหมาดฟัรดูทั้งห้าเวลา อย่าให้ขาดค่ะ ในยุคโควิดแบบนี้ออกไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดไม่ได้ คุณผู้ชายคะ เคยชวนภรรยาและลูกๆมาละหมาดพร้อมกันที่บ้านไหมคะ และการละหมาดไม่ใช่ว่าทำแค่คนเดียวนะคะ บางบ้านสามีทำภรรยาไม่ได้ทำ บางบ้านภรรยาทำสามีไม่ได้ทำ บางบ้านสามีภรรยาทำลูกไม่ได้ทำ เอาจริงๆค่ะ ทุกคนจะต้องทำนะคะ และคนในบ้านของเราเนี่ยจำเป็นเลยค่ะว่าจะต้องทำ เราจะต้องให้ความสนใจแล้วก็ให้ความใส่ใจนะคะและเมื่อทุกคนทำละหมาดฟัรดูได้แล้ว หลังจากนั้นหัวหน้าครอบครัวค่ะ ครูซันแนะนำให้ละหมาดญะมาอะห์ค่ะ ทำเป็นญะมาอะห์เพื่อที่เราจะได้รับความดีค่ะ ไปพร้อมๆกัน ถ้ามีคนหนึ่งคนใดในบ้านของเราได้เข้าสวรรค์แต่อีกคนไม่ได้เข้า เราก็จะรู้สึกเสียใจใช่ไหมล่ะคะ ขนาดวันก่อนรัฐบาลให้เงิน ห้าพัน ถ้าตัวเราได้คนในบ้านไม่ได้ เราก็หาวิธีค่ะ เพื่อที่จะให้พวกเขาได้เหมือนๆกับเราใช่ไหมล่ะคะ อามานอิบาดะห์ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่รักษาละหมาดอยู่แล้ว เราจะต้องชวนให้คู่ชีวิตของเราหรือว่าลูกๆของเราคนในครอบครัวของเราเนี่ยรักษาละหมาดด้วยเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะ ข้อแรกค่ะ การรักษาละหมาดฟัรดู อินชาอัลลอฮ์ค่ะ บ้านคุณจะมีแต่ความสุขอย่างแน่นอน ข้อที่สองค่ะ ซิเกตรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆ อย่างที่ครูซันบอกไปเมื่อตอนช่วงต้นคลิป ว่าหลายๆคนชอบที่จะปลูกต้นไม้ใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ต้นไม้ในดุนยาเนี่ยค่ะ สักวันหนึ่งมันจะต้องตาย ไม่มันตายก่อนเราก็ต้องตายก่อนมันเนี่ยแหละค่ะ ไม่รู้ใครตายก่อนกัน ดังนั้นครูซันจึงแนะนำอยากให้ทุกๆคนค่ะ ปลูกต้นไม้ในสวรรค์ค่ะ ด้วยกับการกล่าวประโยคที่ว่า ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร การซิกเกตเหล่านี้ล่ะค่ะ เราจะได้ต้นไม้ในสวรรค์ คำซิกเกตเหล่านี้ล่ะค่ะ อัลลอฮ์จะปลูกต้นไม้ให้กับเราในสวนสวรรค์ เป็นยังไงคะทุกคน ถ้าหากว่าเราได้ต้นไม้ในสวรรค์ ทีนี้คนที่ปลูกต้นไม้หรือคนที่ไม่ได้ปลูกต้นไม้ทุกคนย่อมรู้ดีว่าต้นไม้จะต้องขึ้นบนแผ่นดินใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าหากว่าอัลลอฮ์ปลูกต้นไม้ให้เราในสวรรค์ มันหมายความว่าเราไม่ใช่ได้แต่ต้นไม้ค่ะทุกคน เราจะได้ดินของสวรรค์อันนั้นด้วย สวรรค์นั้นจะเป็นของเราด้วย อยากได้ไหมล่ะคะ ถ้าอยากได้ก็ซิกเกตรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆ ตอนนี้เราอยู่บ้านเราปลูกต้นไม้เราดูแลต้นไม้ที่บ้าน หรือเราเลี้ยงสัตว์ เราอยู่กับแมว เราอยู่กับสัตว์ที่บ้าน เราก็สามารถซิกเกตรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ได้ค่ะ และที่สำคัญจะต้องไม่ลืมนะคะ ไม่ใช่ซิกเกตคนเดียวค่ะ ชวนคู่ชีวิตมาด้วย ชวนลูกๆมาด้วยเพื่อช่วยกันซิกเกตค่ะ หรือ บางทีเราไม่ต้องนั่งแล้วก็นั่งซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อย่างเดียวหรอกนะคะทุกคน การซิกเกตหรือการรำลึกถึงนึกถึงอัลลอฮ์การพูดถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์หรือการใคร่ครวญนะคะ เพียงแค่เราชวนลูกๆของเราหรือคู่ชีวิตของเรามานั่งด้วยกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้รำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ แทนที่ตั้งวงกันแล้วเราจะคุยเรื่องเงินเดือน คุยกันในบ้านนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากัน คุยเรื่องรายรับ คุยเรื่องรายจ่าย เครียดเปล่าๆค่ะทุกคน คุยเรื่องความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ค่ะ อินชาอัลลอฮ์ครอบครัวของคุณจะมีความสุข ข้อที่สามค่ะ ละหมาดสุนัตต่างๆ ทุกคนคะ เก็บให้เรียบเลยค่ะ หลายคนบอกว่าในช่วงที่เราทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีเวลาเลยจะละหมาดสุนัตหน้าซุโบฮ์สักทีก็ไม่มีเวลา ต้องรีบหุงข้าวทำกับข้าวก่อนจะออกไปทำงาน จะละหมาดสุนัตหน้าซุฮุรละหมาดสุนัตหลังซุฮุรก็ไม่ว่าง เพราะว่างานมันรัดตัว ดังนั้นช่วงโควิดแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เรากักตัวกันอยู่ที่บ้านเก็บสุนัตให้เรียบให้หมดเลยค่ะทุกคน สุนัตหน้าสุนัตหลัง ตาฮัจญุด วิเตส อาวาบีน ดูฮา อิชารอก เก็บให้หมดเลยค่ะทุกคน อินชาอัลลอฮ์ ชีวิตของเราจะมีความสุข แล้วก็ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความ แฮปปี้ค่ะ อย่าลืมกฎสำคัญของเรานะคะ ก็คือไม่ทำคนเดียวนะคะ ชวนคู่ชีวิตมาทำด้วย ชวนลูกๆมาทำด้วยค่ะ ข้อที่สี่ค่ะทุกคนอ่านกุรอานให้มากๆอย่างที่บอกแหละค่ะช่วงนี้เรากักตัวอยู่บ้านอย่างที่บอกอะค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยทุกคนอยู่บ้านดังนั้นตารางเวลาของเราแยกไปสอนลูกตอนที่ลูกเรียนออนไลน์แยกไว้ให้กับตัวเองตอนที่ตัวเองทำงานแล้วก็แยกเอาไว้เผื่ออ่านอัลกุรอานด้วยนะคะทุกคนในช่วงที่เราทำงานเราอาจจะบอกว่าเราไม่มีเวลาหยิบมันเลยไม่มีเวลาจับมันเลยไม่มีเวลาอ่านอัลกุรอานเลยดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะที่คุณจะหยิบเขาขึ้นมาอ่านจะหยิบคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นมาอ่านคิดวิเคราะห์แล้วก็ใคร่ครวญค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุเราะห์ตาบารอกัลลาดีหรือว่าสุเราะห์อัลมุลกูค่ะ สุเราะห์นี้เนี่ยใครก็ตามที่อ่านสุเราะห์นี้เขาจะได้รับการชะฟาอะห์การช่วยเหลือนะคะแล้วก็สุเราะห์สำคัญสำคัญค่ะเช่นสุเราะห์ยาซีนสุเราะห์ซายาดะห์สุเราะห์อัดดุคอนวากีอะห์สุเราะห์อัดเราะห์มานเป็นต้นค่ะแต่ถึงยังไงแล้วการอ่านกุรอานก็ถือว่าเป็นความดีหมดค่ะครูซันก็อยากให้ทุกคนเริ่มอ่านตั้งแต่หน้าแรกเลยค่ะจนกระทั่งมาสิ้นสุดที่หน้าสุดท้ายแล้ววนกลับอ่านไปใหม่ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ ชีวิตของเราจะมีความสุขครอบครัวของเราก็จะมีความสุขอย่าลืมชวนคู่ชีวิตและลูกๆมาร่วมกันอ่านกุรอานนะคะ และ How to ที่ห้าค่ะปลูกฝังมารยาทหรือว่าอัคลักษณ์ให้กับคนในครอบครัวของเราค่ะคุณพ่อคุณแม่ลูกๆหันหน้ามาคุยกันพูดคุยกันสอนลูกๆสอนพวกเขาในเรื่องเกี่ยวกับอัคลักษณ์มารยาทต่างๆพยายามหาเวลาคุยหรือจำเป็นจะต้องมีเวลาคุยสำหรับคนในครอบครัวนะคะ สามีภรรยาควรจะมีเวลาคุยกันถามปัญหาปรึกษาเรื่องต่างๆหรือพ่อแม่ควรที่จะถามลูกๆเกี่ยวกับเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องเพื่อนๆสิ่งนี้ค่ะจะลดช่องว่างระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูกได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้เขาเรียนอยู่ที่บ้านเราลองถามเขาไหมคะเคยคุยกับเขาไหมว่าครูคนนี้เป็นอย่างไรครูคนนี้สอนเข้าใจไหมเพื่อนๆคนนี้เป็นอย่างไง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่พ่อแม่จะต้องรู้ยิ่งเพื่อนของลูกยิ่งจำเป็นจะต้องรู้วันนี้เราจะรู้เรื่องลูกของเราอย่างเดียวไม่ได้นะคะเพราะพฤติกรรมของลูกการทำดีหรือการทำไม่ดีของลูกส่วนหนึ่งก็มาจากเพื่อนของลูกค่ะดังนั้นเราจะต้องรู้จักเพื่อนของลูกด้วยค่ะเพราะการรู้จักเพื่อนของลูกมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นด้วยว่าลูกของเราเป็นคนยังไงค่ะหลายๆคนมักจะบอกว่าช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่น่ากลัวแต่ทุกคนรู้ไหมล่ะคะว่าช่วงวัยเด็กนี่ล่ะค่ะเป็นช่วงที่น่ากลัวเพราะว่าถ้าในวัยเด็กนี้พ่อแม่ไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ความใส่ใจในเรื่องของความรักหรือการดูแลกับพวกเขา เขาจะโตไปกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ไงล่ะคะ และสิ่งที่สอง ถ้าพ่อแม่ไม่ใส่อัคลักษณ์ไม่ใส่มารยาทไม่ใส่การตักวากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเขาโตไปเขาจะเป็นบ่าวที่ดีได้ยังไงล่ะคะ ดังนั้นต่อไปเนี่ยเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เขาจะเป็นคนที่ดีได้ ก็เพราะเขาถูกปลูกฝังมาตอนเด็กๆนั่นแหละค่ะ ครูซันอยากให้ทุกคนมาร่วมมือกันทำให้บ้านของเราร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อี พี ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครูซันด้วยนะคะ